สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งสูตรในการผสมดินสำหรับปลูกพริกกันนะคะเฮามีความจำเป็นอีหยังจึงจะต้องผสมดินปลูก และดินกระสอบที่เฮาซื้อมาเป็นกระสอบกระสอบนี่นะคะเฮาเอามาปลูกเลยได้บ่เพราะอีหยัง ถ้าเฮาใส่กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวนี่นะคะ ใส่ลงไปในสูตรผสมดินมันสิเกิดอิหยังขึ้นเฮามีข้อควรระวังจั่งใดแน่ สูตรการผสมดินสำหรับปลูกพริกมื้อนี้มีส่วนประกอบอิหยังแน่ แต่ละส่วนมีความสำคัญจั่งใด ครูหนูเพียรสิสาธิตให้เบิ่งในคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจอยากได้พริกเครือเขียวขาวพันธุ์ดกสวนครูหนูเพียรทั้งในรูปแบบที่เป็นเมล็ด หรือว่าในรูปแบบของต้นกล้าเฮาสิมีช่องทางติดต่อกันจั่งใด ระหว่างครูหนูเพียรกับท่านผู้ชมที่สนใจ ต่อไปเฮาสิมาเบิ่งรายละเอียดกันเลยนะคะเฮามีความจำเป็นอีหยังที่จะต้องผสมดินปลูกพริกเฮาจำเป็นจะต้องผสมดินเพื่อปลูกพริกก็เพราะว่าจะได้ดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพริกนะคะ พืชแต่ละชนิดจะชอบดินบ่คือกัน แต่ว่าพืชหลายๆชนิดก็ชอบดินคล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ใช้ได้กับพืชอีกหลายอย่างเลยค่ะ ต่อคำถามที่ว่าดินกระสอบที่เฮาซื้อมาเป็นกระสอบกระสอบนี่เฮาสิเอามาใช้ได้เลยบ่คำตอบก็คือใช้ได้เลยก็ได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมเคยใช้แล้วก็ฮู้ว่าดินชนิดนี้มันถือกันกับพืชของเฮานะคะเฮาก็ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่ามันเป็นดินที่เหมาะกับพืชของเฮาบ่ใส่แล้วมันจะเจริญเติบโตบ่เฮาก็นำไปผสมซะก่อนนะคะ ตามสูตรที่ครูหนูเพียรจะนำเสนอต่อไปนะคะ คือสรุปว่าดินที่เป็นกระสอบกระสอบ มันจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งในสูตรผสมดินดี เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมบ่แม่นทั้งหมดที่เฮาจะเอาไปใส่นะคะ จากคำถามที่ว่าถ้าเฮานำเอาขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวมาเป็นส่วนหนึ่งในสูตรการผสมดินปลูกพริกของเฮามันสิส่งผลต่อพริกของเฮาจั่งใดแน่ จากประสบการณ์ของครูหนูเพียรก็อยากเว้าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะว่าในกาบมะพร้าวเขามีสารที่เป็นกรดชนิดหนึ่งที่พืชบ่ชอบ ก็คือสารแทนนินนะคะ แต่ว่าเกษตรกรก็มักจะใส่กาบมะพร้าวเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกพืช เพราะอิหยังก็เพราะว่ากาบมะพร้าวเขามีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งก็คือเขาจะอุ้มน้ำนะคะ อุ้มน้ำให้ชุ่มอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็เลยนิยมเอามาใส่ในการปลูกพืชโดยเฉพาะพืชกระถางนะคะ วิธีแก้ก็คือต้องแช่น้ำแล้วก็ล้างออกนะคะ หลายๆน้ำนะคะท่านผู้ชมแช่ไว้เป็นคืนเลยแล้วก็ล้างออกแช่ไว้ล้างออกแช่ไว้ล้างออกครูหนูเพียรนี่เคยแช่3ยกนะคะ ยกละคืนละคืนก็ล้างออกล้างออกนะคะ แต่ว่าพอเอามาปลูกพริก เอามาผสมดินในการปลูกพริก มันก็ยังเฮ็ดให้พริกของเฮานี่เหลืองอยู่นะคะ เหลืองไปเรื่อยๆ จนต้องถอนถิ่มนะคะ แล้วก็มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าปลูกพริกแล้วมันเป็นหยังคือเหลืองเข้าเหลืองเข้าทุกต้นเลยเป็นพริกกระถางนะคะ ก็เลยถามเพิ่นว่าใส่อิหยังแหน่ เพิ่นบอกว่ามีการใส่ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวเข้าไปนำนะคะ แต่ว่าก็บอกเพิ่นว่าให้ล้างซะก่อนเด้อจั่งใส่ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นล้างถึงห้าน้ำนะคะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็ยังเหลืองอยู่นะคะ แสดงว่าต้นมะพริกนี่เขาบ่มักนะคะ บ่มักกาบบักพร้าวหรือขุยมะพร้าวนะคะ แต่ว่าท่านผู้อื่นมีประสบการณ์แนวใดก็ลองเว้าคอมเมนต์มานะคะ แชร์กันค่ะ ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่สำคัญของมื้อนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมว่าเฮาสิผสมดินแบบใดมันจั่งสิเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพริก มีส่วนประกอบอิหยัง แต่ละส่วนประกอบมีคุณสมบัติจั่งใด ส่วนประกอบในการผสมดินสำหรับปลูกบักพริกประกอบไปด้วย 4 ส่วนนะคะท่านผู้ชม อันนี้เฮาใส่กระถางขนาด 10 นิ้วนะคะ ในการตวง เพื่อว่าท่านผู้ชมนำไปปฏิบัติจริงจะได้ฮู้ว่าอัตราส่วนมันส่ำใดนะคะ อันนี้ก่อนนะคะ คือปุ๋ยหมักหรือดินหมัก ปุ๋ยหมักของครูหนูเพียรสิใส่ดินไปนำนะคะ บางเทื่ออาจจะเอิ้นว่าดินหมัก หรือท่านผู้ชมจะเอิ้นว่าปุ๋ยหมักก็ได้ค่ะ หนึ่งส่วนนะคะ หนึ่งส่วนก็คือ 1 กระถางขนาด 10 นิ้วนะคะ ต่อมาส่วนที่ 2 ก็คือดินเก่า ดินเก่าไปเอาอยู่ในกระถางที่เฮาปลูกแล้ว แล้วเฮาเซาปลูกนะคะ เอิ้นว่าดินเก่า ส่วนที่ 3 ก็คือปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะคะ ส่วนที่ 4 ก็คือถ่านทุบค่ะ ทีนี้มาเบิ่งว่าแต่ละส่วนมันมีความสำคัญจั่งใด มีประโยชน์จั่งใด เป็นหยังจั่งเอามาใส่ อย่างที่ 1 ปุ๋ยหมักนี่ ปุ๋ยหมักประกอบไปด้วยเนื้อดิน เพราะว่าใส่ดินนำเนาะ ถ้าท่านผู้ชมหมักโดยบ่ใส่ดินก็บ่เป็นหยังนะคะ อันนี้ครูหนูเพียรอยากได้เนื้อดิน เพื่อที่ว่าจะเป็นที่ยึดเกาะของรากพืชนะคะ ปุ๋ยหมักเฮาจะบ่เบาหวิวเกินไปน่ะนะ ประกอบไปด้วยขี้งัว หมักใส่กันกับใบไม้ แล้วก็ที่สำคัญหมักใส่กันกับเศษอาหาร แล้วก็มีจุลินทรีย์ในการซ่อยย่อยสลายนะคะ ถิ่มไว้ 2 เดือน เขาก็จะย่อยสลายสมบูรณ์แบบ เฮาก็จะเอิ้นว่าปุ๋ยหมักหรือดินหมัก มีสูตรในการเฮ็ดอยู่ในคลิปเกือบทุกคลิปนะคะท่านผู้ชม ครูหนูเพียรก็สิมักสิสาธิตให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เป็นประจำ กลับไปเบิ่งนะคะ เลื่อนไปเบิ่งหลายอยู่ค่ะ ที่นี่อันนี้ก็คือดินเก่า ดินเก่านี่เป็นหยังจั่งเอามาผสมกับสูตรนี้ ก็เพราะว่าดินเก่าเป็นดินที่เขาถูกใช้ไปแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังเหลือแร่ธาตุอยู่ที่พืชต้องการนะคะ แล้วก็ยังมีเนื้อดินอยู่ และที่สำคัญดินเก่านี่มันจะเป็นการผ่านการพิสูจน์แล้วว่าเหมาะสมสำหรับการปลูกพืช ในเรื่องว่าบ่มีความเค็มเกินไป บ่มีความเป็นกรดเป็นด่างมากเกินไปนะคะ เขาได้รับการพิสูจน์แล้ว พืชเฮาปลูกก็เจริญเติบโตดีนะคะ ทีนี้เฮาก็จะเอามาผสมร่วมกันกับดินที่อุดมสมบูรณ์ หรือปุ๋ยหมักที่อุดมสมบูรณ์ มันก็จะบาลานซ์กันพอดีนะคะ ก็จะได้ปริมาณที่หลายขึ้น ส่วนปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนี่นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนี่จะประกอบไปด้วยขี้หมู ขี้เป็ด แล้วก็แร่ธาตุอื่นๆ ที่ผสมลงไปเพื่อให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของหมากพริกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเศษถ่านหรือถ่านทุบ เป็นผงถ่านนะคะ ที่อยู่ท้ายๆกระสอบถ่านนะคะ เป็นหยังสูตรครูหนูเพียรจั่งใส่ถ่านทุกเทื่อเลย สาธิตยามใดก็ใส่ถ่าน เพราะว่าเห็นประโยชน์ของถ่านค่ะท่านผู้ชม การใส่ถ่านลงไปในดินปลูกเนี่ยจะเฮ็ดให้ต้นพริกของเฮานี่ ใบเขียวใบหนา มันบ่เขียวแต่ใบ บ่หนาแต่ใบนะคะ ต้นหมากพริกก็เขียวไปนำ แล้วก็ต้นอวบต้นใหญ่นะคะ ยอดที่ออกมานี่ก็จะเขียวใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นครูหนูเพียรนี่จะบ่ขาดเลย และอีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของถ่านนะคะ คือมดแมงหรือว่าเพลี้ยต่างๆ เขาจะบ่มักกลิ่นของถ่านค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นกลิ่นสัญญาณแห่งอันตรายว่าเป็นกลิ่นไฟไหม้นะคะ เขาก็จะบ่อยากมาใกล้ เพราะฉะนั้นบักพริกของครูหนูเพียรนี่ สิ่งรบกวนจะน้อยลงนะ แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่มีนะคะ มีอยู่แต่ว่าน้อยลงนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็เททุกส่วนรวมกัน ส่วนที่หนึ่งคือปุ๋ยหมัก ส่วนที่สองคือดินเก่า ส่วนที่สามคือปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด ปริมาณประมาณ 2 ถึง 3 กำมือนะคะท่านผู้ชม ถ้าชั่งเป็นขีดก็จะได้ประมาณ 1 ถึง 2 ขีดค่ะ ถ่านนี่ก็คือกันประมาณ 2 ถึง 3 กำมือนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ มีเศษพลาสติกต่างๆ ต้องรีบหยิบออกนะคะ ผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วเรียบร้อย เฮาก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ ทบทวนสูตรอีกทีหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ดินดีที่ครูหนูเพียรพาผสมมื้อนี้ประกอบไปด้วยส่วนประกอบสี่ส่วนนะคะ ก็คือ 1. ดินหมักหรือปุ๋ยหมัก 1 กระถางขนาด 10 นิ้ว 2. ดินเก่าที่ได้มาจากกระถางปลูกที่บ่ใช้แล้ว 1 กระถางขนาด 10 นิ้วคือกัน แล้วก็ 3. ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด ปริมาณประมาณ 2 ถึง 3 กำมือ ถ้าชั่งอาจจะได้ 1 ถึง 2 ขีด แล้วก็ส่วนที่สี่ เศษถ่านหรือผงถ่านประมาณ 2 ถึง 3 กำมือคือกันนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้เบิ่งนะคะ หรือท่านผู้ชมจะปรับสูตรตามวัสดุที่เฮามีอยู่ในสวนของเฮาก็ได้ค่ะ การเกษตรบ่มีอิหยังตายโตค่ะท่านผู้ชม สูตรต่างๆก็ปรับเปลี่ยนได้ตลอดตามความเหมาะสมนะคะ คลิปต่อไปเฮาก็จะมาเบิ่งว่าเอาดินนี่ไปใช้ประโยชน์จั่งใดแหน่ ในช่วงเพาะเมล็ด เฮาจะใส่ดินดีที่เฮาผสมดีแล้วนี่จั่งใดนะคะ ครูหนูเพียรก็สิสาธิตให้เบิ่ง พอต้นกล้าโตขึ้นมาอายุได้ 2 เดือน เฮาสิเอาดินดีที่เฮาผสมดีแล้วนี่ มามีส่วนในการปลูกลงกระถางจั่งใด หรือถ้าเฮาบ่ปลูกลงกระถาง เฮาสิปลูกเฮ็ดโพนบักพริก โดยใส่ดินเหล่านี้จั่ง พอโพนบักพริกของเฮาเจริญเติบโตเป็นดอกเป็นผลแล้ว เฮาสิใส่ดินที่เฮาผสมดีแล้วนี่ เอามาใส่บำรุงเพิ่นด้วยวิธีใด ครูหนูเพียรก็สิสาธิตให้ท่านผู้ชมเบิ่งทุกขั้นตอนเลยค่ะ ในคลิปต่อไปนะคะ ติดตามต่อไปค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากได้เมล็ดพันธุ์ของบักพริก เอาไปเพาะ เอาไปเพาะด้วยตนเองเพื่อให้ได้ต้นกล้าหลายๆ แบบนี้ หรืออยากได้ต้นกล้าอายุ 2 เดือนเอาไปปลูกเลยนะคะ ใจร้อนบ่ต้องไปเพาะเองค่ะ ท่านผู้ชมก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะ ครูหนูเพียรจะแปะไลน์ไอดีไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อระหว่างท่านผู้ชมกับครูหนูเพียรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถทักไลน์เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ที่เฮาต้องเข้ามาทักไลน์กันก็เพราะว่าเฮาจะต้องมีการถามกันล่ะค่ะว่าจะรับเป็นเมล็ดหรือจะรับเป็นต้นกล้า จะรับจำนวนเท่าใด สิให้ส่งไปไสนะคะ เบอร์โทรหยังจั่งซี้นะคะ หรือว่าแม้แต่ท่านผู้ชมเอาไปปลูกแล้วเกิดปัญหาอิหยังแหน่ ก็สามารถคุยกันในไลน์อย่างใกล้ชิดได้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆ ที่รับฟังคลิปของครูหนูเพียรมาจนนาทีสุดท้ายนะคะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ปลูกบักพริกก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ได้พุ่มใหญ่ๆ ลูกดกๆ แบบนี้นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ